เป็นคนป่วยนะครับแต่เขาใกล้กับคนป่วยในระยะหนึ่งเมตรเกินกว่าห้านาทีคนเหล่านี้ต้องถูกกักโรคหมดมีอยู่กักอยู่สองอย่างหนึ่งคือให้กักตัวเองสองคือเอามากักในที่ที่เราจัดไว้ขณะนี้เนื่องจากเรามีข้อจำกัดเรื่องสถานที่เราก็เลยให้เขากักตัวเองถ้าเขาออกจากบ้านเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตมีความผิดจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้ววันนี้จะส่งหมายเพิ่มส่งคำสั่งนี้เพิ่มอีกเพราะว่ามีคนป่วยเพิ่มอีกสองคนสาเหตุของอีกสองคนนี้นะครับจะทำงานยากนิดหนึ่งเพราะท่านไม่ได้เปิดเผยตัวเองว่าไม่ได้ออก เฟซบุ๊ก เหมือนนายกไก่เขาออก เฟซบุ๊ก ว่าเขาไปงานนั่นงานนี้ เราจะต้องไปสอบถามเขาแล้วเรารู้เท่าที่เขาบอกเราว่าเขาไปไหนมาบ้างคนที่อยู่ที่โรงงานนะครับก็กระทบไปถึงจังหวัดอื่นเพราะคนที่ใกล้ตัวเขาเนี่ยในโรงงานเขาเนี่ยไม่ได้มีแต่คนแปดริ้วเป็นคนชลบุรีคนกรุงเทพคนสมุทรปราการทางจังหวัดก็ประสานงานไปที่จังหวัดที่เกี่ยวข้องนี้ให้ไปกักโรคคนที่อยู่ใกล้เขาหนึ่งเมตรเกินกว่าห้านาทีแล้วก็อีกคนหนึ่งมาจากสนามมวยลุมพินีวันเดียวกับท่านนายกไก่แล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยจนป่วยมากเข้าโรงพยาบาลเราก็ตรวจแล้วผลออกมาเป็นบวกเราก็เข้าควบคุมโรคแล้วก็สอบสวนโรคก็ต้องกักตัวคนเพิ่มอีกอีกสามรายนะครับพี่น้องในบางพื้นที่อาจจะสงสัยเอ๊ะคนนี้ป่วยแล้วนี่ทำไมยังไม่ประกาศชื่อออกมามันต้องรอการสอบสวนให้มันชัดเจนยืนยันผลก่อนแต่ระหว่างที่เรายืนยันผลนี่เราไม่ได้รอนะครับเราก็เริ่มกักคนที่สัมผัสเขาในระยะหนึ่งเมตรเกินกว่าห้านาทีแล้วมันต้องมีวิธีการนับวันนะครับหลายท่านจะสับสนว่าเอ๊ะเห็นคนนั้นถ่ายรูปกับคนนี้แล้วทำไมคนนี้ยังไม่ต้องกักโรคท่านไม่รู้วิธีนับผมจะเล่าให้ฟังวิธีนับว่าจะต้องกักโรคใครบ้างนะครับสมมุติว่านายกไปติดโรควันที่หนึ่งวันที่เขาติดโรคเขาไม่รู้ตัวหรอกครับเขาไม่รู้ตัวต่อมาพอถึงวันที่ห้าเขาเป็นไข้หรือมีเจ็บคอมีน้ำมูกวันที่ห้านะครับแล้วเขาก็ไปตรวจร่างกายผลออกมาวันที่สิบเขารู้ว่าเขาติดเชื้อแล้ววันที่สิบแต่เขาเจ็บคอมีไข้วันที่ห้าวิธีการนับว่าใครสัมผัสกับเขาหนึ่งเมตรเกินห้านาทีเนี่ยทางการแพทย์เขาให้นับว่าวันที่คุณเป็นไข้วันที่ห้าเนี่ยนับถอยหลังไปหนึ่งวันคือวันที่สี่จนถึงวันที่เขารู้ตัววันที่สิบ สี่ถึงสิบนั่นนะครับคือช่วงที่ใครอยู่ใกล้เขาในระยะหนึ่งเมตรเกินกว่าห้านาทีต้องกักโรคครับกักตัวแต่จังหวัดฉะเชิงเทราของเรากันเหนียวผมให้นับถอยหลังสองวันก็คือว่าสมมุติว่าติดโรควันที่หนึ่งไม่รู้ตัวเป็นไข้วันที่ห้าก็ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า วันที่สิบตรวจโรคเจอตรวจตรวจเสมหะเจอแล้วว่าเป็นโควิด สิบเก้า ย้อนกลับมาวันที่ห้าคุณเป็นไข้ใช่ไหมคุณเจ็บคอใช่ไหมแทนที่จะย้อนแค่สี่ผมให้ย้อนถึงสาม สามถึงสิบห่วงเวลานี้แหละครับคือห่วงเวลาที่ต้องดูว่าคุณไปหาใครบ้างแล้วเอาคนเหล่านั้นที่อยู่ในระยะหนึ่งเมตรเกินกว่าห้านาทีมากักโรคโดยเจ้าพนักงานควบคุมโรคจะมีคำสั่งว่าให้คุณอยู่ตรงนี้คุณอยู่ตรงนี้แล้วต้องอยู่คนเดียวด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ในบ้านแล้วก็ อยู่กับลูกกับเมียได้ปกติไม่ใช่นะครับอยู่ต้องอยู่ในห้องคนเดียวส่งข้าวส่งน้ำแต่คนพวกนี้พี่น้องอย่าไปรังเกียจเขาเขายังไม่ได้ป่วยสองเขาเสียสละถ้าคนพวกนี้เขาออกไปไหนเนี่ยเพ่นพ่านไปไหนเนี่ยก็จะเดือดร้อนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ผมต้องกักตัวเองอยู่ในบ้านแล้วนะครับพอนับวันถอยหลังไปแล้วแล้วผมตรวจเสมหะมาสองครั้งนะครับเป็นลบก็คือว่าวันที่ผมเจอท่านนายกไก่ผมไม่ได้ติดโรคตรวจเสมหะมาสองครั้งก็ปลอดภัยหลังจากนี้ก็ผมอาจจะพาท่านออกไปอัดคลิปข้างนอกได้แล้วนะครับไม่ต้องห่างกันห้าเมตรมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่จะสับสนกันคือเรื่องของการวัดไข้บางคนคิดว่าวัดไข้มีไข้ถึงจะป่วย เราพบว่าบางคนเนี่ยป่วยโดยไม่มีไข้คือใครครับคู่งาครับคู่งานี่ไปนอนโรงพยาบาลสามวันแล้วติดโรคจากสามีมาตั้งหลายวันแล้วแม่งไม่มีไข้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อว่าการวัดไข้มีไข้เท่านั้นถึงจะเรียกว่าป่วยติดไวรัสไม่ใช่นะครับโรคนี้มันจึงเป็นโรคที่มองไม่เห็นตัวอันตรายร้ายแรงมากนะครับไม่ใช่ว่าต้องรอมีไข้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางเดียวที่ทำได้ดีสุดคือออกห่างจากสังคมอย่าไปยุ่งกับงานสังคมมากอยู่บ้านครับอยู่อยู่เก็บตัวอยู่กันในครอบครัว จึงเป็นยาชนิดเดียวที่จะรักษาและป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็รายงานพี่น้องก่อนว่าป่วยสี่เฝ้าระวังสามสิ่งที่หมอบอกฝากมาตอนนี้นะครับหมอบอกว่า I stay at work for you you stay at home for us หมอบอกว่าหมออยู่ที่ทำงานเพื่อพวกคุณแล้วคุณช่วยอยู่บ้านเพื่อทุกคนได้ไหม แต่สำหรับผู้ว่าที่จะบอกฝากท่านวันนี้ก็คือว่าเรา จะบอกรักกัน โดยการที่เราอยู่ห่างกันครับ ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ